จังหวัดปัตตานี มูลนิธิเทพปูชนียสถาน เทศบาลเมืองปัตตานี โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปัตตานี ได้จัดมหกรรมท่องเที่ยวปัตตานี และเทศกาลสมโภชเจ้าแม่ Lim Ko Niao เทิดไท้ แปดสิบสี่ พรรษา มหาราชา ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บริเวณศาลเจ้าเล่งจูเกียง และบริเวณชุมชนชาวจีน ถนนอาเนาะรู ประกอบไปด้วย กิจกรรมการออกร้าน จำหน่ายสินค้า การประดับตกแต่งเมืองโบราณ สามวัฒนธรรม นิทรรศการหุ่นขี้ผึ้ง ตำนานจีนโบราณ สามพัน ปี นิทรรศการภาพถ่าย และการประกวดภาพถ่าย เล่าเรื่องเมืองปัตตานี การแสดง แปด วัน แปด มหัศจรรย์ กิจกรรมพาสปอร์ต เที่ยวหัวตลาด พร้อมรับรางวัลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นิทรรศการภาพเขียนสีน้ำมัน โดยคุณสุไลมาน ยาโม ศิลปินชาวปัตตานี การแสดงมหรสพ อุปรากรจีน และมโนรา การหามเกี้ยวมหามงคล ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ โดยนายภานุอุทัยรัตน์ รองปลัดกระทรวงมหาดไทย ปฏิบัติหน้าที่เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ อัญเชิญองค์เจ้าแม่ Lim Ko Niao ประทับเกี้ยวมหามงคล ประชาชนร่วมหามแห่แหนเกี้ยวมหามงคล ที่องค์เจ้าแม่ประดิษฐานไปรอบเมืองปัตตานี พิธีเปิดงานเทศกาลสมโภชเจ้าแม่ Lim Ko Niao โดยพระท่านองคมนตรี นายพลากรสุวรรณรัตน์ อัญเชิญองค์เจ้าแม่ Lim Ko Niao ลงจากเกี้ยวมหามงคล เข้าประดิษฐานณศาลเจ้าเล่งจูเกียง เช้าวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ อัญเชิญองค์พระออกจากศาลเจ้าเล่งจูเกียง แห่แหนไปรอบเมืองปัตตานี เพื่อให้ศิษยานุศิษย์พี่น้องประชาชนชาวปัตตานี ได้ชมมหานุภาพและบุญบารมี แห่งองค์เจ้าแม่ Lim Ko Niao และองค์พระทุกองค์ในศาลเจ้าเล่งจูเกียง นายภานุอุทัยรัตน์ รองปลัดกระทรวงมหาดไทย ปฏิบัติหน้าที่เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประธานในพิธี สักการะบูชาองค์เจ้าแม่ Lim Ko Niao ก่อนที่จะทำพิธีข้ามแม่น้ำปัตตานี และเป็นประธานในพิธีจุดประทัดเฉลิมฉลองหนึ่งล้านนัด และพิธีลุยไฟอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระทุกองค์ในศาลเจ้าเล่งจูเกียง
ผมในนามของคณะกรรมการดำเนินงานจัดการ ประกวดเชิดสิงโตบนเสาดอกเหมยชิงแชมป์อาเซียนครั้งที่ห้า
กิจกรรมบริเวณลานศิลปะวัฒนธรรมประกอบด้วย การจำหน่ายอาหารสามวัฒนธรรมสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนและท้องถิ่นโอท็อปห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ การแสดงพื้นเมืองสามวัฒนธรรม การแสดงดนตรีของเยาวชนและประชาชนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ การแสดงพลุประกอบดนตรีเฉลิมพระเกียรติอัศจรรย์วันแห่งความรักสามวัฒนะอารยะท่องเที่ยวปัตตานี Lim Ko Niao เทิดไท้ แปดสิบสี่ พรรษา มหาราชา โดยนายภานุอุทัยรัตน์ รองปลัดกระทรวงมหาดไทย ปฏิบัติหน้าที่เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นประธานในพิธี วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พณท่านองคมนตรี นายพลากรสุวรรณรัตน์ เป็นประธานในพิธีเปิดเทศกาลสมโภชเจ้าแม่ Lim Ko Niao และร่วมรับประทานอาหารสามวัฒนธรรม พร้อมชมการแสดง ศิลปินแห่งชาติขาเดแวเดง การแสดงแสงเสียงและสื่อผสม เรื่อง มหัศจรรย์ลังกาสุกะ ตอนอาคันตุกะคนสำคัญกับการกลับมาเยือน วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ การสาธิตการทำอาหารเมนูเด็ดคนดัง โดยนายนิพนธ์ นาราพิทักษ์กุล ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี นายเศรษฐ์อัญยุทธฟี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี และนายพิทักษ์ก่อเกียรติพิทักษ์ นายกเทศมนตรีเมืองปัตตานี พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีเลิศเกียรติวงศ์โพธิพันธ์ ซึ่งสร้างความสนุกสนานคลื้นเคลงเฮฮาให้กับผู้ที่มาร่วมชม และให้กำลังใจพ่อเมืองปัตตานี
ไม่ยกเลยกิน
การประกวดยุวดีเกฮูลู หัวข้อปัตตานีเมืองน่าแวะ การแข่งขันแรลลี่จักรยานท่องเที่ยวสามวัฒนธรรม ซึ่งในปีนี้ได้รับความสนใจจากเหล่านักปั่นน่องเหล็ก สังกัดปัตตานีและจังหวัดใกล้เคียงมากมายเป็นประวัติการณ์ กิจกรรมนั่งรถรางชมเมืองปัตตานี โดยนายนิพนธ์นาราพิทักษ์กุล ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ได้รับความอนุเคราะห์รถไบโอดีเซล จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง จังหวัดนราธิวาส มาสร้างสีสันให้กับมหกรรมท่องเที่ยวในครั้งนี้ ซึ่งได้รับความสนใจจากเด็กเยาวชนและประชาชนเป็นอย่างมาก มหกรรมท่องเที่ยวปัตตานี และเทศกาลสมโภชเจ้าแม่ Lim Ko Niao เทิดไท้ แปดสิบสี่ พรรษา มหาราชา ในปีนี้ นับว่าประสบความสำเร็จ ซึ่งได้รับความร่วมแรงร่วมใจร่วมมือโดยศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ จังหวัดปัตตานี องค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี เทศบาลเมืองปัตตานี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนราธิวาส สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปัตตานี สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดปัตตานี มูลนิธิเทพปูชนียสถาน ชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารจังหวัดปัตตานี และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปัตตานี ซึ่งได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพและภาคภูมิใจในการจัดงานในครั้งนี้ ทำให้งานมหกรรมท่องเที่ยวปัตตานี และเทศกาลสมโภชเจ้าแม่ Lim Ko Niao เทิดไท้ แปดสิบสี่ พรรษา มหาราชา สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
แหลมทองโสภาด้วยบารมี ปกเกล้าเต้าไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส ใครคิดบังอาจหมิ่นถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมพลีใจป้องถิ่นไทยและองค์ราชัน รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยจะเกิดภาคไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีกีดกัน เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย ว่าให้เศร้าดารอว่าให้เศร้าดาวี Marilah kita bersatu hati, bawah bendera dalam negeri, taat pada gajah sekali permaisuri, taat pada gajah sekali permaisuri. Ah, tepuk tangan sekali.